ต้องอย่าหย่อนสายอย่าหย่อนต้อง
เย็นครับใจเย็น
มองปลาได้ชัดด้วย
ใช้มึงสองตัวคู่วะ ตัวเดียวตัวเดียวดิ แล้วน้าตีเพียงขวาเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กันที่บ่อเป็นเตานะครับ วันนี้ก็จะมีแมตช์700โลนะครับปลากะพง700โล แล้วก็ปลาเก๋าอีก รวมๆตันได้นะครับ ก็เป็นแมตช์700โล800โลเนาะ ก็วันนี้ก็มาแต่เช้าเตรียมอุปกรณ์พร้อมละครบละแต่รอเปิดตัวประมาณ8โมงครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ วันนี้ก็ใส่เสื้อใหม่มา ใส่แมตช์ระยองโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
1 2 3
เอาผมไปด้วย
ฮะ
ให้มาถ่ายหินเนี่ยมาถ่ายเขาทำไม เมียฆ่าไปแล้วมั้ง
ผมนึกถึงน่ารักโอ้โหน่ารักอยู่
ก็ป๊อปผมครับป๊อปผมมาก
ใช่ผมนึกถึงน่ารักเลยโอ้โหน่ารักอยู่นี่
สนุกอ่ะ นี่บอกป๊อปให้ผม
ก่อนนะ เกือบตกแล้ว เฮ้ย
โอ้ตัวแค่นี้ โอ้ยยังเด็ก
ปลาเข้ามาหาเรา
เขียวว่าอ้วน ไหนว่าอ้วน
เราหกตัวไปไหนอ่ะ
อะไรวะเปลี่ยนพี่ป๊อปเปลี่ยนไปชิดกอไอ้เร็ว
ดิไปดูหน่อย ดูดิสายสีดำๆข้างใน
อะไรอะไรอย่าสีส้มอะไร
ฮะ
อะไรนะเอาอะไรไปตี
ปักปัก
ตัวนี้ใช่ของเราบัตร เฮ้ยตัวนี้ยัง มีตัวนึงที่ว่า
เป็นตัวมั้ย แล้วเจอได้กี่ตัว
ผมเคลียร์มัน
1 2 3 4เข็มปีเป็นตัวมาได้กี่ตัว
ไม่เก้า
เอ้า
ไอ้ไทยมึงยังโดนอยู่เนี่ย
ไอ้นะ นี่แล้วมันนี่แล้วมาทางนี้
เนี่ยหน้าเขา
โอ้เก้าตัวนี้ก็ได้วะ
นะ
ตัวที่เก้าเหรอ
สายหมดสปูน
ยอดครับใช่ครับ
นี่จะหาพี่บ้านของพี่บ้านอีกสีหนึ่งนี่นี่ดูนี่ ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
ไม่ได้กลัวโกง
หนูไม่โกงหรอกเพราะว่าพี่ใช้สายอีกสายหนึ่ง
จ้ะ
วางเรียกแม่ไม่เจอ
ช่วงไหนก็ได้ ช่วงให้พี่
เอ้า ไม่โดนกันนะเราอ่ะ โอ้โห ผมว่าอาจจะตีเอียงไปนิดนึง
จำนะ
รู้สึกเลยว่า เวลานี้ไม่ใช่เวลาวิ่งพี่ รีบตีเลยพี่รีบตีเลย
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ อันนี้ตัด
เราไม่ได้เอามาเลยวะ
แน่นอนว่ะ
นะครับ
จะตาย
ใจดำเนื้อตีคนเดียวตั้งโยนโอ้โหมีคอมกันครับคอมกัน
ปล่อยเหยื่อตกไปโดนปล่อยเหยื่อนี่
ใช่ได้
เราอย่าหวานมากนะเว้ย
หลังนะครับตีเหยื่อนะครับ
ปล่อยเหยื่อตกวิ่งเลย
ก็ยกคันให้เขาอยู่
หมักมาเลย หมักมาเปล่าใช่
ล้างเลย
ถ้าโดนเกี่ยวคันผมนี่เป็นตาผมแล้วนะ ยึดเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับไม่เดินไม่อะไรเลยครับ หมาไทยไม่เดินไม่บอกเลยครับ
ปลาอยู่หน้าผมเนี่ย
ของผมปี 1.5 นะครับ
อันนี้ออเดอร์
บอกไว้ก่อนนะครับ
หลังนะครับหลังนะครับ หลังนะครับ
หลังเดินนะครับหลังเดินนะครับหลังเดินนะครับ หลังเดินผ่านนะครับ หมวกอะหมวกอะขอซื้อได้ป่ะหมวกอะ
หลังนะครับหลังนะครับ
ฮะโอ้โห
ไม่ได้หรอกตาย
เอามาเลยจะตักปลาให้เร็ว
ทางบอร์ดจะมีสวัสดิการใครหักซื้อให้อีกหนึ่งครับ ตีเหยื่อนะครับระวังหลังนะครับ
ของบ่อรับผิดชอบเองครับ
เลิกเลิกยกเลิก ยกเลิก
เทกันมาเลยนะ ที่เอาคันให้ดูที่เรือ ตีเหยื่อนะครับระวังหลังนะครับ
5-6 ตัวนี่
หาว่าถึงต้องเปลี่ยน
ไหนวะ
อย่าทำบุญดิ
ไม่ต้องกระดก บอกได้ไงผมไม่ได้ จะได้คนตกนี่แหม่งเอ้ยไม่แดง
นี่เนี่ยทั้งหลายแก้ว
ไม่แดง
ได้เองด้วยนะจ๊ะ ได้เองด้วย บอกพยายามหาย
<laughs>
ใช้หัวจิ๊กตีเหรอที่เปล่าตีอ่ะ ตีไม้แรกโดนเลยอ่ะ
ไม้แล้ว
น่าเบื่อ
ไม้แล้ว
ตีแล้วกูตีมันแดกแล้วกูตีไม่ขวาแล้ว
ไปครับ หายแล้วหายแล้ว มีลงช่วย ถ้าช้อนขอคีบนะคีบซ้าย หัวอะไร เนี่ยมากินอ่ะ ปลาแดงอ่ะ
เนี่ยนะ เห็นไหมนี่
เออ ชัยนี่ฮอตจริงๆเลยชัย
ขวานะครับขวานะครับ
หลังเดิน
ขวาไกลนะครับขวาไกลนะครับ ขวาไกลนะครับ
หลังเดินคนนะ
พร้อมกันทีนึง พร้อมกันทีนึง
เดี๋ยวไปเล่า
แซมแซม
ขวานะครับขวา
ต้องขาดเลย
ฮะ ใช่เลี้ยงไว้ก่อนไหมช่างปลา10 โมง5 นาที ใช้5 นาที เลี้ยงไว้ก่อน
ไม่แขน
ต้องเดินไปบอกเขาด้วยนะบอกข้างหลังนะ
ผมเอาเลยนะ ผมเอาเลย ตกปุ๊บแดกเลย ไปเหรอ
นี่
ตอนแรกบอกจะตัวนี้
ก็เอาไปใช้แล้ว
แม็กมาดิ
ก็ตีไปจนสุด เคาะทีเดียวเลย ขอบคุณครับตั้งกันแล้วนะ
จะเอาไปไหนนะปลาไม่เหลือ
ปุ๊บมาก็เต็มที่เลย
ไม่เป็นไร 1.1.15 ครับผม
ใช้เล่นของอ่ะ
โอ้ไง
เหนื่อยเร็วงัดปลาเหนื่อย ได้กี่ตัวครับตอนนี้
มาบอกแล้วมีคนไม่มาก ฝั่งเนี้ยเห็นขึ้นเอาขึ้นเอา
ได้16นะบ้านได้อะไร5 5 ครึ่ง
บุคคลไม่ป๋า หมดแล้วแก้วไอ้แก้ว
ไม่ได้ปลาใหญ่ด้วย
เป็นไงบ้าง โอเคนะ
บวกกันแล้วเร็วๆ
ใครมึงสองตัวคู่วะ
ตัวเดียวตัวเดียวดิ
ใช่
โดนแก้มมาดิผ่านเลย
โอ้บูโคด้วย
เขาวิ่ง
แดงอีกถ้วยนึง
พี่ เสิร์ฟ โอ้ยแตะแล้วเนี่ย
ดูโปรไปก่อน
โอ้ ใหญ่ด้วยไหมผมเห็นอยู่ใหญ่ เดี๋ยวผมลงไปคลิป ยก ขึ้นหรอก
อ๋อ แค่ตักปลาให้เลย
โดน
เสิร์ฟเลย
ขาดเลยขาดเลย ขาด
ใช้อะไรอ่ะ
มันหมดเร็วก้อน ไปขวานะครับไปขวานะครับขวาไกลนะครับ แล้วกลับมาจากลาว เนี่ยไม่รู้เลยหล่นหายไปไหนก้อน
หมดเร็วมัน40 นาที
ไม่อีกก้อนหนึ่งมันสน
อ้าว มันร้อนเปล่า
ไม่ร้อน
เครื่องมันร้อนแล้วใช้ก้อนก็หมดเร็ว
ไปขวานะครับ ไปขวาใช้นะครับ โอ้ยคันเล็ก ใจร้ายอ่ะ
ทำไมน้ำมันคุณแบบนี้อ่ะ
เออ
โอ้โหตอนแรก
ออกกล้องเลยเนี่ยเดี๋ยวประจานเลย
ตายเลย น้าโดนแล้ว แล้ว น้าอย่าไปทำเขาเดี๋ยวเขาหาว่าน้าแกล้ง
ตรงนี้มีปลาทูแหละ ไม่ต้องลงน้ำ
วัดของน้องชายทำไม
แกล้งอย่างเงี้ย
ปลาอะไรเนี่ยปลานิน โอ้โหปลานินปลานินเฮ้ย
รวยเลยยูรา
เอาแล้วขาดอีกตัว
กูไม่หลบด้วย เดี๋ยวเก็บสายก่อน เดี๋ยวไกลเดี๋ยว
ไหน
ที่อยู่ โอ้มึงนี่วุ่นวายหมดเลยวะไปไกลๆปะ
โอ้ยงานได้ก็ต้องเน้นแล้วทีเนี้ย
ไหนนะ
เป็นปากเป็นไงบ้างครับแล้ว
เพาะกี่ตัวแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอ57
ยูรานะ
ฮะ 6 7ตัว เอ้าทำไมช้อนงั้นน่ะ เอาแล้ว ไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้านะ ร้อนร้อนร้อน
ขวาแล้วครับไปขวาครับขวา
ร้อน ไทยคนเดียวก็20กว่าเฮ้ยบวกไปแล้วบวกไปแล้วเฮ้ยสายหมด
ผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่าง โอ้กันลุ้นกันเลยว่าจะตามกันไปทำไม
เดียว ไปแล้วไปแล้ว
หลังนะหลังมา
อีปลาเกียว เออแต่อย่างเงี้ย
ตีกินเลยเหรอ
ผมว่าสะบัดทิ้งแล้ว
อ๋อเกี่ยวเลยใช่ไหม
สองลงนะ
หรือกูเหงาเดี๋ยวนี้
ล้างวิ่งหน่อยนะ ล้างวิ่งหน่อย
เขาถ่ายคลิปอยู่ผมก็โดนด่า
คลิปเลย
ครับ กลับมาไม่ได้ดู
ธรรมดาไม่เดิน
พัฒนาไง แต่ก่อนอุปกรณ์ไม่ได้เรื่องไง พัฒนา
โมเมตรเหรอโมเมตรเหรอ เฮ้ย โอ้ไม่น่าแกล้งเลย
เกี่ยวเหมือนจะสด
ตาซ้ายมา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตาตรง
แล้ว
ตีว่ะ
ใกล้แล้ว
ไกลอ่ะ แล้วน้าตีเพียงขวาเนี่ย อุ้ย นะบ้านทำไมแช่งอย่างนั้นน่ะ ก็เรียบร้อยไป หลังนะหลังน้อง
เจ็ดสตรีมจ้ะ
ใช้ตัวนี้ใส่กระชังพี่นะน้อง
ไม่โอ้โห ไปเลย เสียวมากเลย เฮ้ยออกมาอยู่ออกมาอยู่ ออกมาแดงๆฟ้าสวิงกัน เฮ้ย
ตามไปเกี่ยวตามไปเกี่ยวตามไปเกี่ยว
จบไปแล้วนะครับทริปปลา700 โลนะครับที่บอกเป็นต่อนะครับวันนี้ก็ได้รวมทั้งหมด17 ตัวนะครับ17 ตัวนะครับน้ำเช้าได้ไป5 ตัว นอกนั้นก็คอปักครับคอปักเล็กอย่างเดียวเลยยูรามิกิล้วนๆครับสีซาดีนแดงเลือดนะ บอกกันไว้ก่อนนะครับถ้าใครมาบ่อนี้ต้องมีติดไว้นะครับก็ กัดทั้งหมด ปักอย่างเดียวเนี่ยหลุดไปก็ 6-7 ตัวละนะครับหลุดไปเยอะมาก แล้วก็พอเก็บมาได้เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากกันไปด้วยเพียงเท่านี้ครับผมลากันไปก่อนไป